เก่ง นี่เธอตาต่ำ จนมองข้ามลูกสาวรัฐมนตรีอย่างฉัน แล้วไปคว้าอีสาวสภาพบ้านนาแบบนี้มาเป็นแฟนได้ยังไง คนอย่างเธอ สินสอดสัก ร้อยเดียว ก็พอแล้วมั้ง
แป้ง มาคนแรกเลยเหรอมาถึงนานหรือยัง
นี่ร้านฉัน ฉันก็ต้องมาคนแรกสิ
แป้ง นี่ร้านเธอเหรอ Wow it's so beautiful
Of course ของมันแน่อยู่แล้วจ้ะ
ขวัญยังสวยเหมือนเดิมเลยนะ
ฉันสวยขนาดเนี้ย เธอยังไม่เลือกฉันเลย
เอ่อ นี่หมิวแฟนผมเอง
Really? จริงปะเนี่ย
เก่ง นี่เธอตาต่ำ จนมองข้ามลูกสาวรัฐมนตรีอย่างฉัน แล้วไปคว้าอีสาวสภาพบ้านนาแบบนี้มาเป็นแฟนได้ยังไง
นี่ขวัญ แกเพิ่งจะเจอหมิวครั้งแรกเองอะแกก็แรงขนาดนี้เลยเหรอ แต่หมิวก็ตกใจหมดหรอก นี่มาคุยเรื่องเรากันดีกว่า แกจำตอนที่เราเรียน high school ได้ปะ ตอนนั้นฉัน happy มาก
จำได้สิ แต่เรื่องเธออะเอาไว้ก่อน แล้วเก่ง นายกลับมาจาก แอล เอ ตั้งแต่ตอนไหนอะไม่เห็นบอกกันบ้างเลย
ก็กลับมาสักพักแล้วแหละ เรารีบกลับมาช่วยงานของพ่ออ่ะ ก็เลย มาเจอกับหมิวนี่แหละ
เราไปเจอกันจากที่ไหนล่ะ หมิว เธอเป็นลูกเต้าเหล่าใครหรอ เรียนจบมาจากที่ไหนล่ะจ๊ะ
ขวัญก็ถามซะเป็นแม่เราเลย
ไม่เป็นไรหรอกพี่เก่ง ฉันเป็นเด็กต่างจังหวัดอ่ะแล้วก็เรียนโรงเรียนรัฐธรรมดาธรรมดานี่แหละ
โอ้ my god ไม่จริงใช่ไหม แล้วเธอจะเข้าสังคมไฮโซของเก่งเขาได้เหรอ
พอเถอะแป้ง พอดีแล้วว่าจะปรึกษาเรื่องงานแต่งกับพวกเธอสองคนด้วยอ่ะ
จะแต่งงานกันแล้วเหรอ สงสัย จะมีเบบีใช่ปะ
เปล่าสักหน่อย ไม่เหมือนเธอหรอกแป้ง
อุ๊ปส์ แรงนะเก่ง แล้วว่าแต่งานแต่งแถวบ้านของเธออ่ะเขาจัดกันแบบไหนละจ๊ะ อืมจัดกันตามทุ่งนาหรือว่าตามศาลาประชาคมประจำตำบลอะไรแบบนั้นปะ
หรือจะเป็น โต๊ะจีนบ้านๆดีล่ะ จริงๆอ่ะฉันว่าก็ดีนะเพราะว่าดูจากรสนิยมการแต่งตัวของหมิวแล้วเนี่ย จัดดูหรูดูแพงไปค่ะ ก็คงเข้าไม่ถึงแน่ๆอ่ะ หยอกเล่นนะหมิวอย่าไปคิดมาก อรรถรสน่ะ
พอดีพี่เก่งเขาอยากปรึกษาเพื่อนอ่ะเห็นว่ามีประสบการณ์เรื่องแต่งงานมาแล้ว แม้จะหย่าแล้วก็ตาม
อุ๊ย แป้งโดนอีกดอก
พวกเธอนี่นะ เข้าเรื่องกันหน่อยสิ เราจริงจังนะ
พวกเธออยากจะไปจัดกันที่ไหนก็เชิญ ฉันไม่อยากจะยุ่งด้วยหรอกนะ
แป้ง เธอว่าเราจะให้สินสอดหมิวสักเท่าไหร่ดีล่ะ ตอนที่เธอแต่งเนี่ยก็เห็นว่าได้ไม่ใช่น้อยนะ
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกก็แค่เงินสดห้าล้านแหวนเพชรอีกห้ากะรัตแล้วก็ทองคำแท่งอีกนิดหน่อยอ่ะ
โห งั้นเธอว่าเราให้หมิวสักสิบล้านดีไหม จะได้ไม่น้อยหน้าเพื่อนอ่ะ
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกพี่เก่ง จัดงานแต่งธรรมดาธรรมดาก็พอแล้ว
หมิวเขายังรู้จักเจียมตัวเลย แกจะจัดเวอร์วังไปทำไมวะเก่ง แค่ธรรมดาธรรมดาก็พอแล้วปะ จะได้เหมาะสมกับคนอย่างหมิว จัดหรูดูแพงไป ก็ไร้ค่าเปล่า
ไร้ค่าอะไรเหรอคะ
ฮัลโหลครับ อ๋อ สักครู่นะครับ ทุกคนแป๊บหนึ่งนะ ขอไปคุยธุระก่อน แป๊บนึงนะหมิว ฮัลโหลครับ อ๋อ ครับ ครับ
ๆทำไม เมื่อกี้เธอจะพูดอะไรกับฉันไม่ทราบ
ไร้ค่าที่เธอพูดถึงคืออะไร
เธอจะมาสนใจที่พวกเราพูดไปทำไม
อ๋อ หรือเธอคิดว่าเธอคู่ควร หรือคิดที่จะมาเทียบฉันกับพวกเราเหรอ ถึงได้กล้าที่จะต่อปากต่อคำขนาดเนี้ย
ใช่ คนอย่างฉันกับเธอมันคนละระดับกันเธอจะมาคิดเรียกสินสอดแพงๆแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ
พวกเราทั้งหมดอะจบมาจาก high school เรียนมาจากเมืองนอกใช้ชีวิตที่หรูหราไฮโซ แล้วคนอย่างเธอมันมีอะไรที่เหมาะสมกับสินสอดแพงๆหรอ บุญหัวของเธอเท่าไหร่แล้วที่เก่งเขาจะจัดงานแต่งให้
จริง มันต้องขวัญเพื่อนฉันนี่ ตอนนั้นเก่งมันก็โง่ ที่ไม่ยอมเลือกขวัญน่ะ ทั้งสวยทั้งรสนิยมดีเหมาะสมกันทุกอย่าง แต่คนอย่างเธอ
คนอย่างเธอ สินสอดสัก ร้อยเดียวก็พอแล้วมั้ง ไม่ต้องคิดที่อยากจะเรียกร้องหรือมาเทียบฉันกับพวกเราหรอกได้ขึ้นมาใช้ชีวิตที่หรูหราไฮโซก็คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มละ
มันมากเกินไปแล้วนะ
แก เดี๋ยวฉันมานะ ฉันลืมไปว่าต้องไปดูออเดอร์ลูกค้าในครัว
คุณแป้ง จะไปไหนคะ เอ๊ะ คุณหมิว สวัสดีค่ะ
จ้ะ แล้วคุณบีมาทำอะไรที่นี่เหรอคะ
มาเก็บค่าเช่าร้านค่ะ ก็ร้านนี้ไงคะ ที่ไม่ยอมจ่ายค่าเช่า
อ๋อ ร้านนี้เองเหรอ ที่ไม่จ่ายค่าเช่ามาห้าเดือนแล้วอะ
คุณแป้งคะ เรื่องค่าเช่าที่ค้างไว้จะจ่ายวันไหนคะ
คุณบีมคะ เรื่อง ค่าเช่าเอาไว้ค่อยคุยกันทีหลังได้ไหมคะ
คงไม่ได้หรอกค่ะ เพราะถ้าไม่จ่าย ก็เชิญปิดร้านและย้ายออกไป
ย้ายออกเลยเหรอคะ แป้งขอเลื่อนไปก่อนได้ไหมคะ
บีม เขาขอเลื่อนก็เลื่อนไปให้เขาหน่อยสิ
ไม่ต้องยุ่งอย่าสารแหน่เรื่องคนอื่น เพื่อนฉันติดค่าเช่าอยู่เท่าไหร่
ห้าแสนค่ะ
เลื่อนไปก่อนก็ได้ถ้าแป้งไม่มี
เธอจะมายุ่งอะไรเรื่องของฉันนักหนา เธอมีสิทธิ์ขนาดนั้นเลยได้ยังไง
ต้องยุ่งสิคะ เพราะคุณหมิวเป็นเจ้าของที่นี่ และตึกแถวนี้ทั้งหมด
อะไรนะ
เกิดอะไรขึ้น ทำไมทุกคนลุกขึ้นยืนกันหมดเลย
ก็แป้งอ่ะมันค้างค่าเช่าร้าน แล้วยายหมิวเนี่ยก็ดันเป็นเจ้าของตึกนี้ก็เลยเกิดเรื่องเข้าใจผิดนิดหน่อยอ่ะ
แล้วเมื่อกี้ได้ยินอะไรค่าสินสอด เธอพูดอะไรขวัญ
ก็มันเรื่องจริงนี่ผู้หญิงอย่างมันน่ะ ค่าสินสอดแค่ร้อยเดียวก็พอแล้วมั้ง
เลิกดูถูกหมิวเดี๋ยวนี้นะ เพราะพ่อของเธอเอง ก็เอาตึกมาจำนองกับหมิวเหมือนกัน
พอเถอะพี่เก่งไม่เป็นไรค่ะ แต่งานแต่งของเรา ไม่ต้องเชิญสองคนนี้ไปนะคะหมิวไม่สะดวก ที่จะเจอพวกเขาอีกครั้ง บีม เลื่อนค่าเช่าให้คุณแป้งก่อนนะ ฉันมีสมอง และมีปัญญาหาเงิน ไม่ต้องการเงินจากผู้ชาย